สวัสดีครับอยู่กับช่อง PK นะครับ วันนี้เรามาไถนานะครับผม เราจะไปดู 40 40 ไถนานะครับ เล่นน้ำครับวันนี้เล่นน้ำ มาดูครับว่าจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่า ขนาด นา โนนนะครับเนี่ย มีน้ำเลย มีน้ำแค่ตรงกลางนะครับรอบๆไม่มี ดูครับน้ำ อาจจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่า จะติดหรือไม่ เหยียบเต็มที่เลยครับเนี่ย อาจมาเต็มสูบ โอ้ ดูน้ำเนี่ยครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูดิดูดิ เนี่ย ดูน้ำเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดูนะครับเนี่ยโอ้โห น้ำเยอะๆดิเข้าเต็มผาเลยครับเนี่ย ดีนะครับที่ ดินไม่น่วมเท่าไหร่มีน้ำ ดูดิครับดูดิครับนู่นไปนู่นเลยครับนู่น ยาวไปเลยครับเนี่ย โอ้ยาวไปเลยครับ ดูดิครับมีน้ำแค่ตรงนี้ครับ ตรงนู้นก็ไม่มีน้ำ ตรงนู้นก็ไม่มีน้ำมีน้ำแค่ตรงเนี้ย ดูดิครับ พี่เราเหยียบเต็มที่เลยครับเนี่ย เห็นกล้องไอ้เหยียบเลยเหยียบเลย โอ้ย เหยียบเลยครับเต็มที่เลย เต็มสูบ จัดไปเลยครับจัดไปเลย ร่องก็ไม่เห็นแล้วครับเนี่ย โอ้ย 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 เอ้ย จัดไปเลยครับจัดไป วิ่งตามไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเปียก โอ้โห เกือบล้ม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาให้ดูอีก ขอบคุณครับ